สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูยิวและครูเพชรนะครับ
ครับ
ในรายวิชาวาดเขียน พื้นฐานนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันวิชา
ครับ
Drawing นั่นเองนะครับ
ครับ
วันนี้ เราจะมาสอนในเรื่องของการร่างรูปทรงนะครับโครงสร้างของรูปทรงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็จะต่อยอดมาจากพื้นฐานของการลากเส้นในเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างครูเพชร
ก็จะมีเหมือนเดิมเลยครับ มีดินสอครับ
อืม
มีกระดาษ มีคลิป แล้วก็มีกระดาน แล้วก็
กระดานเราเขียนเลยเราใช้ขนาด เอ สาม ใช่ไหม
ครับ ใช้กระดาษ
อ่า
เอ สาม ครับ แล้วก็ยางลบนะครับ ถ้าเขียนผิดพลาด
อ่า ก็ต้องเผื่อการแก้ไขนะทางที่ดีเราก็ต้องดินสอเนี่ยเราก็ต้องมีกล่อง
ครับ
อ่าลองลองลองพูดถึงว่าอุปกรณ์ในกล่องมันควรจะมียังไงบ้าง
สำหรับ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะพกพาดินสอนะครับเพื่อเอ่อวาดนอกสถานที่หรือว่าไปโรงเรียนก็ควรจะมีกล่องเพื่อไม่ให้ดินสอกระแทกนะครับ
อืม อืม
ครับ เพราะว่าไส้มันหักง่ายมากครับ
คือถ้าหักเนี่ยบางทีแล้วมันไม่ได้หักแค่แค่ตรงส่วนส่วนของตัวคาร์บอนอย่างเดียวมันจะหักด้านในด้วย
ใช่ครับ
มันก็ทำให้เวลาที่เราเหลาดินสอเนี่ยมันก็จะหักไปจนถึงแบบด้านล่างอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ต้องต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ
ครับ ครับ
ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเราจะ นั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยควรจะหาแก้วหรือว่าภาชนะที่มันมีลักษณะเป็นทรงลึกแบบนี้นะครับแล้วเราก็เสียบลงไปโดยให้ส่วนปลายของ ดินสอเนี่ยมันตั้งขึ้นแบบนี้นะครับเราจะไม่ไม่เสียบลงไปแบบนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่ม ร่างให้ดูนะครับว่าการร่าง รูปทรงต่างๆที่จะให้นักเรียนได้ทำเนี่ยนะครับมันก็เกิดมาจากเส้นตรง เส้นเฉียงต่างๆที่เราได้ฝึกกันไปแล้วก็เส้นโค้งต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูก่อนนะ
ครับ ครับ ก็จะเป็นงานในลักษณะนี้นะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการทำให้นักเรียนได้ได้ดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการทำได้เลยต่อไปก็เป็นการสาธิตวิธีการร่างโครงสร้างนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องลาก เส้นตรง เส้นตรงแนวตั้งก่อนนะครับ ลากขึ้นมา ทั้งซ้ายและขวา นะ โดยการจับดินสอเนี่ยก็จะใช้วิธีการจับแบบใช้ทุกนิ้วสัมผัส อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากมา ฝั่งซ้าย ถ้าถนัดขวาก็ลากจากซ้ายไปขวา นะครับการจับแบบใช้ทุกนิ้วสัมผัสเนี่ยมันก็จะทำให้การลากของเราเนี่ย มันเส้นมัน มันนิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับลักษณะของเราร่างของเส้นของกรอบไปก่อน นี่ มันลักษณะของเส้นมันก็จะค่อนข้างตรง วิธีการร่างที่สำคัญเนี่ยนักเรียนจะต้องร่างจาก เส้นที่อ่อนก่อนเพราะว่าเราก็ต้องเผื่อการแก้ไขด้วยนะครับ ต่อมา แถวบนเราจะวัดมาประมาณ สิบเซนด้วยกันนะครับ ทั้งซ้ายและขวาโดยประมาณกะเอานะครับถ้าเราวัดฝั่งนี้ประมาณสิบเซนเราก็ต้องใช้ความยาวจากปลายดินสอวัดฝั่งขวาด้วย นะครับ ก็จะได้สิบเซนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เสร็จแล้วก็ลาก ลากยาวเลยครับ จากซ้ายไปขวา ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ลากจากซ้ายไปขวา แบบนี้เป็นต้นนะ ทีนี้ เราวัดมาประมาณ ประมาณสองนิ้วด้วยกันนะครับ ก็กำหนดเลยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาประมาณสองนิ้ว แล้วก็ลาก ลากเส้นตรงลงมา เราต้องวัดถ้าฝั่งนี้สองนิ้ว ฝั่งนี้เราก็ต้องวัดสองนิ้วเช่นกันเราใช้ปลายนะครับแล้วก็นิ้วโป้งเราเป็นตัวกำหนดระยะห่าง ระยะห่างของ ความกว้างของช่องนะครับ แล้วก็ลากลงมาเลย แบบนี้ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ อันนี้จะเป็นการฝึกคือให้มือกับ กับจิตเราเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะ วัดสองนิ้ว นะครับ แล้วก็ลากลงมา แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะมี วัดเข้ามาอีกสองนิ้วก็คือวัดความยาวจากจากจุดนี้ มาถึงจุดนี้ นะครับอีกหนึ่งช่อง วัดลงมา ได้ประมาณนี้ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับวัดมา เหมือนกันนะครับทั้งบนและล่าง ผมก็จะใช้วิธีการ ลากเส้น จากด้านบน ลงมาด้านล่าง นะครับแบบนี้ อ่า เราก็จะได้พื้นที่ที่เราจะร่างสัดส่วนแล้ว ต่อมา สิ่งที่เราจะร่างลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย เส้นทแยง จากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับ ต้องจากมุมสู่มุมนะครับ จากมุมสู่มุม ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะ ร่างทั้งสี่มุมนะครับ ทั้งสี่มุม ทั้งสี่มุมนะครับ นี่ อ่า เสร็จแล้ว เราจะใส่ส่วนโค้ง อ่า เราจะใส่ส่วนโค้ง แต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นคือเราต้องลากเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ แล้วนี้ก็จุดตัด แบบนี้เช่นกันทั้งซ้ายและขวาครับ ทีนี้เราจะใส่ส่วนโค้งทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ แล้วเราก็จะลากเพื่อให้เกิดเป็นวงรี เราจะใช้ข้อมือในการควบคุมนะครับ คอนโทรลในส่วนของส่วนโค้ง เราสามารถหมุนข้อมือจากซ้ายมาขวาหรือขวามาซ้ายก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ดูตามลักษณะของทิศทางของลูกศรที่ลากนี้นะครับ ก็ลากมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ส่วนโค้ง คือส่วนโค้งตัวนี้จะเป็นส่วนที่กำหนดนะครับ ให้ให้เส้นของส่วนโค้งเนี่ยมาบรรจบกัน ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าส่วนของข้อมือเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมทิศทางส่วนโค้งของเส้นนะครับ แบบนี้ อ่ะ ลองดูใหม่ ลากจุดตัดแนวนอน ไปลากจุดตัดแนวตั้งลงมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ส่วนโค้งนิดนึง ต้องใส่ทั้งสี่มุมนะครับ แบบนี้ แล้วก็ค่อยลากให้เส้นเนี่ยมันมาประสานกัน มันก็จะแบบพอดีกับส่วน ส่วนโค้งที่เรากำหนด ก็จะเกิดเป็นจังหวะของเส้นที่ลงตัวพอดีนะครับ อันดับแรกนักเรียนจะต้องร่าง เส้นเบาๆก่อนนะเพราะว่ามันต้องมีการแก้ไขแน่นอน ต่อมา ตรงนี้ เราจะแบ่ง แบ่งเส้นลงมาอีก นะครับ ช่องทุกช่องจะต้องเท่ากัน การที่เราจะลากให้ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย มุมด้านนี้นะครับมุมด้านนี้วิธีการเช็คเลย ด้านนี้จะต้อง
อันนี้เลยครับ
เท่ากับด้านนี้
โอเคไปดีครับ
นะครับทุกด้านทุกมุมจะต้องเท่ากัน ด้านทุกมุมจะต้องเท่ากัน นี่ อ่า ดูนะครับ อันนี้แบ่งครึ่งเป็นเส้นทะแยง วิธีการง่ายๆคือถ้าใช้โครงสร้างมันถูกต้องเนี่ยก็คือเราจะต้องแบ่งเส้นทะแยงก่อน อันนี้ตรงกลางนี่ครูจะเขียนเป็นรูปวงกลมนะครับเป็นรูปวงกลม นะ เมื่อได้เส้นทะแยงแล้วทีนี้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง ทั้งซ้ายและขวา นะครับ อย่าลืมนะครับเส้นทะแยงก่อน เส้นทะแยงก่อนแล้วก็ค่อยมาแบ่งครึ่งทีมันก็จะบรรจบกันที่จุดตัดตรงนี้พอดีนะครับ ต่อมา เราจะใส่ ส่วนโค้ง เราจะใส่ส่วนโค้งเหมือนกันเลยเหมือนกับรูปทรงอื่นๆที่เราเขียนมา นี่คือวิธีการร่างวงกลมแบบง่ายๆนะครับเพื่อให้มันกลม แต่จงจำไว้ว่าโครงสร้างจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อ่าได้ส่วนโค้งตรงนี้แล้วทีนี้เราก็มาปรับ เราก็มาปรับ เห็นไหมครับ มันจะตรงไม่ตรงเนี่ยเราค่อยปรับให้มันให้มันโค้งกลมทีได้ แบบนี้ ครับ เราก็จะได้ละในส่วนของวงกลม เราก็มาเน้นให้มันชัดขึ้นอีกทีหนึ่ง เน้นให้มันชัดขึ้น ในกรณีที่โครงสร้างมันได้แล้วแล้วเราก็ต้องการให้ รูปทรงมันกลมขึ้นเนี่ยเราก็ต้องปรับ อย่าลืมว่าเราก็ยังใช้ในเรื่องของการ control ข้อมือเรา ให้มันกลม กับอีกวิธีนึงเราอาจจะร่างแบบเร็วๆเบาๆนี้ก็ได้ แต่ว่าอันดับแรกเราก็ต้องเข้าใจพื้นฐานแบบ จากรูปทรงเรขาคณิตก่อน การจะสร้างวงกลมก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วแบ่งเส้นทแยง นะครับ เส้นทแยงเสร็จแล้วค่อยมาแบ่งครึ่ง ก็จะได้จุดตัดหรือเส้นผ่านศูนย์กลางแบบนี้ ต่อมา เรามาดูการร่างแบบ วงรีนะครับ วงรีด้านกว้าง เราจะต้องแบ่งครึ่ง นะครับ ด้านบนและด้านล่างจะต้องมีพื้นที่ที่เท่ากันนะ บนล่างต้องมีพื้นที่เท่ากัน เสร็จแล้ว เราแบ่งครึ่งซ้ายขวาให้เท่ากันอีกเช่นกัน แล้วก็แบ่งเส้นทแยง เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันหลักการเดียวกันนะ ส่วนใหญ่แล้วโครงสร้างพวกนี้มันก็จะ ใช้สำหรับเขียนพวกวัตถุพวก ขวดหรือพวกไหนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงส่วนฐานหรือส่วนของปากของไหอะไรพวกนี้ มันจะเป็นลักษณะเป็นถ้ามุมมองเขาเรียกมุมมองนะ มันจะเป็นวงรี แล้วก็ใส่ ส่วนโค้งไว้รอ นั้นโค้งทั้งซ้ายและขวาเนี่ยอาจจะต้องโค้งให้มันแบบพอๆกันเท่าๆกัน แล้วก็ค่อยปรับ ให้เส้นมันมาบรรจบกันแบบนี้ สังเกตว่าข้อมือเนี่ยจะเป็นตัวควบคุม นะควบคุมส่วนโค้ง นี่นะครับ แล้วก็โค้ง ซ้ายและขวา บนและล่าง นะ แล้วก็ลากจุดตัดเข้ามาหากัน ลากให้เส้นจุดตัดมาบรรจบกัน แบบนี้ ข้อมือเป็นตัวควบคุม ทิศทางส่วนโค้งของของเส้น ครับก็จะได้ โครงสร้างของวงรีและวงกลมแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับสรุปก็ เราจะต้อง ร่างนะครับโครงสร้าง ของรูปทรงเรขาคณิตเนี่ยมันก็เกิดมาจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนรู้ในเรื่องของเส้นตรง เส้นที่เราลากอะครับเส้นตรง นะครับ ที ที นะเห็นไหมมันก็ต้องมาใช้ในเรื่องของเส้นลากของโครงสร้าง เส้นนอนเนี่ยทีที เห็นไหมครับ ก็เอามาใช้ในส่วนของการแบ่งครึ่ง นะเส้นเฉียง นะใช้แบ่งครึ่ง นะ เส้นผ่อนน้ำหนัก นะกดผ่อน กดผ่อนเนี่ยก็คือในส่วนของ ส่วนโค้งที่แบบเข้มแล้วก็ค่อยๆทิ้งน้ำหนักให้มันออก เห็นไหมครับ แล้วก็เส้น เส้นขดที่เราใช้นี่แหละครับมันก็มาใช้ในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะ อ่าสรุปก็คือเราจะต้องลากจากเส้นขอบนอกก่อน เป็นเส้นตรงแนวนอน ทั้งบนและล่างให้ห่างสักประมาณ สองเซนนะครับสองเซนเราใช้ปลายดินสอเป็นตัววัด นะเทียบ นะครับแล้วก็มาวัดทั้งซ้ายและขวานะเมื่อได้เส้นตรงแนวตั้งแล้วก็เป็น เส้นตรงแนวนอน นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยมาแบ่งครึ่งประมาณสามนิ้วด้วยกัน นะครับจุดตรงนี้ จุดตรงนี้แล้วก็ลากลงมา เช่นกันเราก็มาวัดทางฝั่งด้านขวา นะครับ มาได้จุดตัดด้านบนแล้วก็มาวัดด้านล่างแล้วก็ลากเส้นลงมานะครับแบบนี้ ตรงนี้ก็ประมาณ ห้าเซนไอ้ห้านิ้วด้วยกันนะครับประมาณนี้ วัดมาแล้วก็ลากเส้นตรงนี้ลงไป มันก็จะได้โครงสร้างของวงรีทั้งสี่มุมนะครับ เมื่อเราได้ช่องเสร็จแล้วเรามาแบ่งเส้นทะแยง นะแล้วก็แบ่งซ้ายขวาแล้วถึงจะมาใส่ส่วนโค้ง ของทุกมุม นะครับ แล้วก็ค่อยลาก ลากส่วนโค้งเข้าไปนะครับแบบนี้ก็จะได้เป็นวงรีทั้งสี่มุม เสร็จแล้วก็มาแบ่ง นะครับ มาแบ่งประมาณสองเซน นะครับทั้งซ้ายและขวา แล้วก็บนและล่างตรงนี้ ก็จะได้ในส่วนของ เส้นทะแยงมุมและเส้นแบ่งครึ่งเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ของวงกลม นะครับ ที่สำคัญจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นถ้าไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะไม่เกิดวงกลมเพราะว่าโครงสร้างก็จะไม่ไม่กลมนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการร่างแบบเร็วๆเบาๆนะครับ อันนี้ถ้ากรณีที่เราไม่ใช้โครงสร้างแต่จะร่างแบบนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องมาจากโครงสร้างแบบนี้ก่อน นะครับทีนี้เราก็จะเหลือพื้นที่ด้านบนก็เป็นวงรีทั้งบนและล่างครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการสอน การร่างโครงสร้างของ รูปทรงเรขาคณิตวงรีและวงกลมนะครับก็ขอจบการ สอนแต่เพียงเท่านี้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ inbox มาถามครูได้ใน ช่องครูยิวบ้านศิลป์หรือว่าในส่วนของ ไลน์ส่วนตัวนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณมากครับ